สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Deutsche Bahn การรถไฟแห่งประเทศเยอรมนี Debut X Infinite Multiplicity ดับเบิลยู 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 ดอท debut x ดอท คอม สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
มาถึงแล้วนะครับวิวเพอร์ครับเกาะดอนเจครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสวนสนุกนะครับที่นี่จะมีอะไรเที่ยวบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเป้ไปครับตามมาฮะ เครื่องเล่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เขาเรียกว่า Evolution ครับเริ่มแล้วนะฮะเครื่องเล่นครับก็ค่อยๆหมุนนะฮะสังเกตได้เลยฮะสีหน้าแต่ละคนนะฮะชักเริ่มซีดแล้วสีหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะก็จะมีไอตัวหลักเนี่ยไอตัวเนี้ยอ่าทีนี้มันเริ่มขึ้นมาเริ่มเหวี่ยงแล้วคุณผู้ชม เริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้ว <laughs> อ่าก็จะไปหมุนค้างเนี่ยนะฮะนี่นี่นี่นะฮะอ่าละ เอาละคราวนี้ ไม่รู้ว่าน้ำลายใครหยดยืดใหญ่ลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วคราวนี้ โอ้นี่หวาดเสียวมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมาที่นี่แล้วนะครับเล่นเครื่องนี้นะครับนะก็ต้องทำใจครับแต่อย่างว่าครับถ้ารักจะเล่นแล้วนะครับก็ต้องสนุกให้เต็มที่ฮะ จากบรรยากาศสวนสนุกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับคนนี่เยอะมากมายครับนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมากันเป็นครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายมีเรี่ยวแรงก็ชวนลูกชวนหลานกันมาเที่ยวครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดของเขา ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่เรียกว่า คนเมืองญาจางนักท่องเที่ยว ก็มาเที่ยวกันฮะที่นี่ครับ วิลโพ มานี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ คิดว่าไม่ยากฮะ อันนี้ เป้น่าจะเล่นได้ครับ ถ้าเกิดเครื่องเล่นแบบนี้นะครับฮะอันนี้เดี๋ยวเป้คงต้องขอลองเล่นหน่อยครับ เคยเล่นเหมือนกันครับที่นี่ฮะเครื่องเล่นแบบนี้ครับนะที่แคนาดาฮะ เดี๋ยวลองดูครับว่าที่เวียดนามที่วิลโพที่นี่นะครับนะฮะจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเท่ากับเครื่องเล่นที่แคนาดาที่เป้ไปเล่นมาหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวต้องไปต่อคิวฮะ เพราะว่าคนจะเยอะนะฮะ คนก็เยอะนะฮะ ก็มาต่อคิวก่อนครับ ครับก็นี่ฮะ ก็มาเลือกเก้าอี้เลือกที่นั่งไปเลยนะครับก็ จะมีเป็นเหล็กเนี่ยฮะ ก็คอยกั้นไว้เรา สนุกดีครับนะ นานๆทีได้เล่นเครื่องเล่นทีก็ สุดยอดฮะสนุกแล้วก็ไม่หวาดเสียวเท่าที่ควรครับแต่ก็ถือว่าดีฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่านอกจากเครื่องเล่นที่เป้พาคุณผู้ชมนะครับนะไปดูแล้วเนี่ย เราก็ไปดูที่อื่นกันต่อนะฮะ ดูว่าในส่วนของสวนสนุกเนี่ย มีอะไรเล่นได้บ้างฮะ นี่ครับรถไฟเหาะตีลังกาครับเรียกว่าต้องมีนะฮะคู่กับสวนสนุกทุกที่ทุกแห่งเลยครับมาแล้วขึ้นไป
ขอขอบคุณสายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail Germany คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอรมนี ดอท เน็ต สำนักงานตัวแทน ดี บี บานประจำประเทศไทย หรือโทร ศูนย์สอง หกห้าสาม สองหนึ่งสี่แปด พิเศษสำหรับผู้ชมรายการ The Insider ที่ซื้อตั๋วรถไฟประเภท Rail Pass มอบส่วนลดพิเศษมูลค่า ห้าร้อย บาท เพียงแจ้งว่าเป็นแฟนรายการ The Insider เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม